สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียว ยายรินมาอีกแล้วจ้า <laughs> อากาศดีดีพี่น้องค่ะ จูงจักรยานไปบ้านหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ สภาพอากาศของประเทศอังกฤษวันนี้สดใสสวยงาม วิวสวยๆพี่น้อง ข้ามถนนกัน เขาบ่ให้ข้ามหม้องนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่ายายรินก็ข้าม แต่เขาสั่งได้ล่ะเนาะ อุ้ย น้ำลงตัวนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาลงไปเก็บบักหอยแท้ ป๊าด น้ำลงหลายคักพี่น้องค่ะ วินหัวบ่พี่น้องยายรินแกว่งกล้อง <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอก ฮัลโหล <laughs> ย่างเล่นย่างหัว อาการภูมิแพ้ดีขึ้นจักหน่อยแหน่ยายรินก็ออกข้างนอกได้พี่น้องค่ะ เห็นแต่หน้าเจ้าของบ่เห็นวิว <laughs> ค่ะ สภาพอากาศ มื้อนี้บ่มีลมปานใดพี่น้องไคแหน่ โอ้ย ถงพายก็สิตกบ่า ตอนนี้เวลาบ่ทันได้เที่ยงซ้ำเด้พี่น้อง โอ้ยยายรินอยากลงไปเก็บบักหอยจูบเด้ หอยจูบคือสิหลาย แต่ว่าทะเลแต่ละหม้องก็ ลางหม้องเขาก็ให้ลง ลางหม้องเขาก็บ่ให้ลงค่ะพี่น้อง ถ้าสิลงก็ต้องไป หาหม้องลงอีกหม้องหนึ่ง Hello, how are you? Good. Not too bad, thank you. Yes. <laughs> Take the most of it. <laughs> ผู้เฒ่านั่ง ตากแดด <laughs> ใครมักออกกำลังกายก็เล่นตากแดดล่ะค่ะเหี่ยแตกเหี่ยแตน Have a nice day morning. ได้ออกมาข้างนอกยิ้มแย้มแจ่มใสก็มีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อู้ จูงจักรยานไป เว้าไป ค่ะ นี่คือซากเรือนะคะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นนะคะ ซากเรือกะสิจมอยู่จั่งซี้ล่ะ ค่ะ ยามน้ำลดกะสิเห็น ค่ะ เงียบ มื้อนี้เงียบค่ะ เรือลอยเองเตง เจ้าของเรือก็พักผ่อนหย่อนใจมื้อนี้ อากาศดีหลายค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เอ่อ มื้อนี้สิเป็นมื้อท่องเที่ยว พาพี่น้องเที่ยวเล่น <laughs> บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ น้ำลดแรงแรงพี่น้องจ๋า สำหรับผู้เพิ่นมีเรือมีหยังเพิ่นก็มาทำความสะอาดเรือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ของผู้เพิ่นผู้ห่างต่างมีผู้เพิ่นมีกินมีอยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หม้องจอดเรือจอดหยัง ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นเมืองโพสมัธ เห็นท่าเรือใหญ่ๆพู้นจะเป็นอ่า อ่ากองทัพทหารเรือของอ่าประเทศอังกฤษนะคะ ค่ะ เห็นอยู่ไกลๆพู้นน่ะ ค่ะ ท่องเที่ยวไปกับยายรินวันนี้นะคะ พี่น้องคะ <laughs> พามาเที่ยวทะเลยายรินน่ะอยากอยากลงไปเก็บบักหอยแหมพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องไปอีกหม้องใหม่ค่ะ เขาเอิ้นว่าฮิวเฮดจั่งค่อยสิมีหม้องลงให้เก็บบักหอยเนาะค่ะเนาะ อยู่แถวนี้เพิ่นบ่อั่นเห็นมีผู้ใดลงดอก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นขี้ตมแหมพี่น้อง มันบ่โอเคค่ะ แถวฮิวเฮดน่ะมันสิเป็นก้อนหินมันก็สิง่ายแหน่ เวลาเราย่างเก็บหอยมันก็สิบ่หล่มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องนิดๆหน่อยๆค่ะ พี่น้องคะค่ะอย่าฟ้าวเบื่อยายรินเด้อค่ะเด้ออ่าบางคลิปก็สิมีเรื่องราวต่างๆ มาให้พี่ให้น้องฟังบางคลิป <laughs> ก็ take it easy เนาะค่ะเนาะก็คือง่ายๆเบาๆ โอ๊ยยายรินเหลี่ยมตา <laughs> ร้อนเด้พี่น้อง <laughs> ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อนนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะอ่าถึงสภาพอังอ่าสภาพอากาศทางประเทศอังกฤษว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเอ่อยามร้อนเขาเจ้าอยู่จั่งใดแหน่ไปไสแหน่จั่งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็มีแนวมาแบ่งมาปันนิดๆหน่อยๆค่ะ คลิปนี้ยายรินก็สิขอตัวไปอีกก่อนค่ะอ่าจั่งใดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนเฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเรายังมีอิหยังดีๆเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมารับฟังนำกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อโชคดีมีชัยพ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ.